กาย นวพล ลูกชายพ่อหนุ่ยแม่มาช่า ย้อนภาพวันวานดูแล้วยิ้มตามเลยค่ะ นานๆนะคะจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของกาย นวพล ลูกชายสุดหล่อของมาช่าวัฒนพานิชกับอดีตสามีหนุ่ยอำพลลำพูน ซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นหนุ่มใหญ่อายุเข้าเลข3กลางๆแล้วค่ะ ในเรื่องของความหล่อเนี่ยบอกเลยว่าได้พ่อหนุ่ยแม่ชามาเต็มๆค่ะ ในด้านของผลงานในวงการบันเทิงนะคะ กายเนี่ยมีโอกาสนะคะมาเล่นให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆ ทั้งถ่ายแบบแล้วก็มีออกรายการกับคุณแม่ค่ะ ล่าสุดนะคะกาย นวพลได้เคลื่อนไหวใน IG ครั้งนี้ไม่ได้โชว์หน้าหล่อๆนะคะ แต่ว่าเป็นการลงภาพย้อนวัยของตัวเองค่ะ กับพ่อหนุ่ยและแม่ชาที่ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละภาพนั้นแฟนๆเห็นแล้วอมยิ้มเลยค่ะ เพราะความหล่อออร่ามาตั้งแต่เด็กจริงๆนะคะ นอกจากนี้ยังโฟกัสไปที่พ่อแม่ด้วยนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยยังคงเป๊ะปังมากๆ พ่อหนุ่ยนะคะก็ยังคงเท่เหมือนเดิม ส่วนแม่มาช่าความสวยเนี่ยก็ไม่มีแผ่วไปเลยจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ มิตรภาพของพ่อหนุ่ยอำพลและก็มาช่าก็ยังคงเหนียวแน่นเช่นเดียวกันค่ะ